นี้ท่านใดที่มีสิวฝ้าหน้าตกกระด่างดำไม่กระจ่างใส หรือว่าเลือดลมในร่างกายไม่ค่อยดี ลองดูนะคะ อ่อนเปรี้ยวเพลียแรง
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ phattasupasit ช่องสมุนไพรที่นำเสนอสมุนไพรดีๆเด็ดๆให้คุณผู้ชม เพื่อที่จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการรักษาโรคภัยต่างๆในร่างกายของเรา วันนี้พัดมีสูตรยาดองค่ะ ยาดองเพื่อรักษาสิวฝ้าทำให้เลือดลมสมบูรณ์ดี ยาดองนี้เราไม่ได้ดองเหล้านะคะ อย่าเข้าใจผิด แต่เป็นการดองแบบสมุนไพร ดองแบบสมัยโบราณ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูค่ะ ยาดองสมุนไพรนี้ดีจริงๆค่ะ โดยเฉพาะท่านหญิง ท่านหญิงที่ สุขภาพไม่ค่อยดี หรือว่าหน้าตาเป็นสิวเป็นฝ้า หมองคล้ำไม่กระจ่างใส วันนี้สูตรเด็ดๆนี้ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ สมุนไพรชนิดนี้ มีอะไรมั่ง ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ตามพัดไปดูเลยค่ะ
สมุนไพรลูกยอค่ะคุณผู้ชม ลูกยอเป็นสมุนไพรที่เป็นยาอายุวัฒนะของคนไทยมาช้านานแล้วค่ะ น้ำลูกยอมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูง ลูกยอสุกหรือว่าแก่จัดเนี่ยจะช่วยบำรุงเลือดลม ขับเลือดเสียไม่ให้มีการคั่งค้างค่ะ อันนี้สรรพคุณของลูกยอเด่นๆที่พัดจะมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คนโบราณเชื่อว่าถ้าขับเลือดร้ายออกไป ผิวพรรณจะสดใสเปล่งปลั่ง ไม่เป็นสิวฝ้าทำให้อารมณ์ดี ซึ่งเหมาะกับสตรีวัยทองหรือวัยทำงานค่ะ ผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ย ผิวพรรณเป็นอะไรที่แบบ สำคัญมากค่ะ ไร้สิวไร้ฝ้า หน้าสดใสเปล่งปลั่ง เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่หาค่ะ ด่านแรกที่คนเราจะมองกันก็คือผิวพรรณหน้าตา เพราะฉะนั้นท่านหญิงที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้า หน้าหมองคล้ำ เลือดลม ไม่ค่อยจะปกติ ลองสูตรนี้เลยค่ะ สูตรที่พัดจะทำก็คือยาดองบำรุงเลือดลมรักษาสิวฝ้า ส่วนผสม เราก็ใช้ลูกยอสามสิบลูกค่ะ สามสิบผล แบบนี้เอาลูกที่แก่ๆหน่อยนะคะ พริกไทย สิบกรัมค่ะ เกลือหนึ่งถ้วยตะไล น้ำผึ้งสามถ้วยตะไล ส่วนผสมทั้งหมดเราตำ ตำลูกยอ ตำพริกไทย เกลือ แยกไว้นะคะ แล้วจากนั้นให้นำมาขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่โถดองไว้สามคืนค่ะ แล้วนำน้ำมากินครั้งละหนึ่งช้อนชา กินเช้าหนึ่งช้อน เย็นหนึ่งช้อนเป็นประจำ สูตรนี้ท่านใดที่มีสิวฝ้าหน้าตกกระด่างดำไม่กระจ่างใส หรือว่าเลือดลมในร่างกายไม่ค่อยดี ลองดูนะคะ อ่อนเปรี้ยวเพลียแรง เหมือนไม่มี เหมือนไม่มีกำลังในการทำงาน ลองสูตรนี้ดูค่ะ เป็นสูตรโบราณมากๆที่เขาทำกันมานานนะคะ สูตรนี้ได้ผลได้ผลดีจริงๆค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นสูตรยาดองสมุนไพรที่ใช้ลูกยอเป็นตัวนำ สรรพคุณดีๆแบบนี้แชร์เก็บไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะมาทำประโยชน์ในวันข้างหน้าเราจะได้ไม่ลืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยนะคะ วันนี้พัดลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ